สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน 2567 สกร.ระดับอำเภอศรีประจันต์จัดกิจกรรมดังนี้ การประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการสกร.ระดับอำเภอศรีประจันต์ในวันที่ 2 กันยายน 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอศรีประจันต์ ตำบลศรีประจันต์ อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอปท.และกำนันผู้ใหญ่บ้านครั้งที่ 9 2567 ประจำเดือนกันยายน 2567 ในวันที่ 3 กันยายน 2567 ณ หอประชุมอำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมรับข่าวสารอ่านหนังสือถือกาแฟในวันที่ 3 กันยายน 2567 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงาน วันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปี 2567 และโครงการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ในวันที่ 5 กันยายน 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมกิจกรรม เข้าวัดทำวัดวันพฤหัสบดีจังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ 5 กันยายน 2567 ณ วัดสับปะรดเทศหมู่ 6 ตำบลวังยาง อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมงาน วันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือปีงบประมาณ 2567 ในวันที่ 8 กันยายน 2567 ณ หอประชุมอำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา เรียนดีมีความสุข ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 ในวันที่ 10 กันยายน 2567 ณ โรงแรมศรีอู่ทองแกรนด์ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี จัดโครงการพัฒนาบุคลากรและศึกษาดูงานด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพผู้เรียนระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 กันยายน 2567 ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอศรีประจันต์ สกร.ระดับอำเภอเมืองจันทบุรี สกร.ระดับตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจันทบุรี และสกร.ระดับตำบลบางกระชัยอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี เข้าร่วมโครงการมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ในวันที่ 17 กันยายน 2567 ณ บริเวณวัดพระธาตุหมู่ที่ 1 ตำบลศาลาขาว อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมการสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 กันยายน 2567 ณ โรงเรียนศรีประจันเมธีประมุข ห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีประจันศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีประจันพร้อมกับสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีให้การต้อนรับสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคกลางเพื่อนิเทศติดตามผลการดำเนินงานรวมถึงให้ข้อเสนอแนะกับบรรณารักษ์และผู้ปฏิบัติงานในห้องสมุดได้ปฏิบัติงานเป็นไปตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในวันที่ 24 กันยายน 2567 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี สกร.ระดับอำเภอศรีประจันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ